สวัสดีครับส.สุดใจวันนี้ผมมี แพลตฟอร์มนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกาย ออกกำลังกายยังไงให้ได้เงินนะครับเงินที่ว่าเนี่ยเป็นสกุลเงินดิจิทัลนะครับก็คือเหรียญ crypto นั่นเองนะครับก็ผมมีแอปที่ชื่อว่า Actifit นะถ้าออกเสียงไม่ผิดนะครับก็ถ้าผิดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่าภาษาอังกฤษผมนี่ ไม่อยากจะพูดนะเอาแค่นี้ก็พอนะครับก็เป็นแอปนะครับที่ มันจะอยู่ใน แพลตฟอร์ม HIVE นะครับอีกทีนะ งงไหม ก็คือเป็นแอป เป็น DApp ที่อยู่ใน chain ของ HIVE นะครับ แล้วต่อมาเขาก็มีการพัฒนาของเขามาเรื่อยนะครับเขาก็จะมีเหรียญของเขาเองด้วยนะครับตอนนี้ คือมัน พัฒนามาตั้งแต่ปี 2018 ประมาณนั้นนะครับคือผมจริงๆผมเคยรู้จักกับ ชุมชนนี้มาก่อนนะครับแล้วก็เขาก็พัฒนาของเขามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีอะไรแต่ผมไม่ได้เข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมสักเท่าไหร่นะครับจนมาตอนหลังเนี่ยผมมารู้จักกับ STEPN นะครับก็เป็น เหรียญ เป็นแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายเหมือนกันนะครับเป็นการซื้อรองเท้า NFT นะครับแล้วก็เอามาวิ่งนะแล้วก็ได้รับรางวัลได้เหรียญรางวัลเป็นเหรียญของเขานะ แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ เดี๋ยวนะพาไปดูนะครับ Step N จะพิมพ์ถูกหรือไม่ถูกนี่แหละ Step นี่นะครับ Step N นะครับ ก็ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้ราคาก็ลงตามกลไกของตลาดตามสภาพตลาดรวมๆนะครับ ก็แต่ก็ยังถือว่าราคายังดีอยู่นะครับก็เหรียญหนึ่งก็33 บาทนะ ก็เนี่ยก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับกีฬาแล้วทาง HIVE เนี่ยที่ผม ศึกษาอยู่เล่นอยู่นะครับมันก็มีเหมือนกัน แล้วมันมีมานานแล้วด้วยนะครับแต่มันไม่ได้รับความนิยมเท่านั้นเองนะ ตอนหลังผมก็พยายามไปเข้า STEPN แต่เข้าไม่ได้นะมันยุ่งยากเกินความสามารถผมไปหน่อย เพราะว่า หนึ่งแหละ อย่างเราทั่วไปเนี่ยภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงเนี่ยนะครับเวลาเราจะ search หาหรือจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาก นะครับ การทำความเข้าใจถึงแม้ว่าจะมีโปรแกรมแปลภาษา ก็ตามแต่นะครับราคาเหรียญขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งที่ผมติดตามอยู่นะครับเฉพาะที่ผมติดตามอยู่ เนี่ยขึ้นมา1บาท8สตางค์ มันค่อนข้างที่จะยากนะครับพอยากเสร็จแล้ว เวลาจะทำอะไรทีมันก็มีความเสี่ยงอะเนาะ มันก็ต้องศึกษาข้อมูลให้มันถี่ถ้วนก่อนถึงจะ ลงมือได้นะครับลงมือทำได้ลงมือปฏิบัติได้ อย่างพวก STEPN เนี่ย มันจะต้องเสียเงินซื้อนะครับรองเท้า NFT มาก่อนมันถึงจะสร้างรายได้ได้ แต่นะครับแต่ Actifit เนี่ย นะครับไม่ต้องนะครับไม่ต้องแค่สมัครเข้าไปฟรีๆนะครับ ลงทะเบียนเข้าไปนะครับแล้วก็ทำกิจกรรม แต่ว่าการรับรายได้ในที่นี้มันจะเป็นรูปแบบของการโพสต์นะครับเป็นการสร้างบล็อกเป็นการ แชร์กิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันนะครับเพื่อที่จะให้สมาชิกในชุมชนเนี่ยเข้ามาโหวตเข้ามา กดไลค์ให้กำลังใจเรานะครับแล้วรางวัลที่ได้ก็คือจากการกดให้กำลังใจ แต่มีอีกหลากหลายเลยนะครับเมื่อคืนเนี่ย ผมก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าพอเริ่มศึกษาเข้าจริงๆมันก็มีช่องทางในการสร้างรายได้ให้เราหลากหลายนะครับ เขามีปรับปรุงล่าสุดมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอันนี้คือหน้าตาใหม่แล้วนะครับมันก็ใช้งานดีขึ้นเยอะนะครับจากเมื่อก่อนที่ผมก็ใช้ยาก แพลตฟอร์มตัวนี้นะครับเขามีอยู่หลายที่เลยนะครับจะเห็นว่าตรง แดงๆเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งเหรียญของเขาเองมีทั้ง HIVE มีทั้ง Steem มีทั้ง Blur นะครับแล้วก็มีอีกอันนึงเนี่ยผมไม่แน่ใจไอ้2ขีดเนี่ยคืออะไร ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญด้วยหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเลยมี3แพลตฟอร์มนะครับ3เหรียญนะครับ ถ้าเกิดเราโพสต์นะครับ post and earn นะครับข้างบนเนี่ยเวลาเราจะทำกิจกรรมเวลาเราจะโพสต์นะครับ ก็สามารถที่จะ นำรหัสของทั้ง3แพลตฟอร์มนะครับถ้าเราไปลงทะเบียนไว้ทั้ง3แพลตฟอร์มแล้ว เราโพสต์แค่ครั้งเดียวมันก็จะไปโชว์ทุกทั้ง3แพลตฟอร์มพร้อมกันเลยนะครับเราก็จะได้รับรายได้ทั้ง3ทางเลยนะครับแล้วทั้ง3ทางที่ว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น HIVE ไม่ว่าจะเป็น Steem ไม่ว่าจะเป็น Blur เนี่ยมันจะมีรายได้ที่ เป็นเหรียญแยกย่อยออกมาอีกก็คือ HIVE มันก็จะมี เหรียญ HIVE แล้วก็เหรียญ High Power นะครับก็จะได้มา2ทางนะครับอย่าง Steem เองเนี่ยมา3เลยนะครับ3เลย3อะไรบ้างก็มีเหรียญ Steem มีเหรียญ Steem Dollar แล้วก็เหรียญ ชอนนะครับ แล้วก็จะมีอันนึงสุดท้ายก็คือเหรียญ Blur นะครับ Blur ก็จะมีได้มา2แบ่งให้เป็น50-50นะ ทั้ง3แพลตฟอร์มเนี่ยคือ50-50ก็1เราได้เหรียญ Blur 2เราเรียน ขอโทษ2เนี่ยเราก็ได้เหรียญเป็นเหรียญ เขาจะเรียกอะไรว่า Blur Power นะครับ ก็จะเป็นไอ้พวก power ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็คือเป็นการสะสมเป็นเหรียญเก็บออมเป็นเหรียญที่เอาไว้ กดโหวตนะครับเป็นพลังในการโหวตเพื่อเป็นการ เหมือนให้รางวัลกับเพื่อนนะครับอันนี้แหละก็คือพอเพื่อนให้รางวัลอันนี้แหละเราจะเป็นรางวัลที่เราได้ แล้วการให้รางวัลกับเพื่อนเนี่ย นอกจากให้เขาแล้วเนี่ยมันยังมีแบ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับมาให้เรากลับคืนด้วย นะ งงไหมนะครับงงไหม ผมค่อนข้างที่อธิบายยากอยู่นะครับ อ่ะมาดูกันกับแพลตฟอร์มนี้นะครับล่าสุดนะครับเมื่อวานผมเริ่ม นะครับเริ่มเล่นแพลตฟอร์มนี้มาได้ 2-3 วันแล้วนะครับเริ่ม เอาจริงเอาจังดูศึกษาดูว่ามันมีช่องทางไหนเราที่เราจะมีรายได้จากตรงนี้ได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับตรงรูปที่เป็นกล่องของขวัญนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับอันเนี้ยเราสามารถกดเคลมได้ทุกวันนะครับได้ทุกวันตามช่วงเวลาเนี่ยมันแล้วแต่นะครับว่าจะเคลมได้กี่เหรียญนะครับอันนี้ผมได้ 0.168 เหรียญ ไม่รู้จะพูดว่าเหรียญอะไรผมก็สะกดไม่ถูกนะก็ยังใหม่อยู่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าประมาณนี้ นะครับเขาบอกว่า free reward นะครับอันนี้คือกดเคลมได้ทุกวันนะครับแล้วก็เขาจะมี random ให้ถ้าฟลุกๆนะครับกดเคลมมันก็จะได้3เหรียญนะครับถ้า3เหรียญก็กี่บาท 3-4 บาท3 บาทกว่าๆนะครับ3 บาท4 บาท4 บาท5 บาทเกือบ5 บาทนะครับถ้าฟลุกๆได้5 บาทแต่ถ้าปกติก็เนี่ยนะครับก็กดสะสมไปเรื่อยแล้วก็ อะไรเนี่ย Account เหรอ ผมเคย copy มาแปลแล้วไม่รู้แปลอะไร จำไม่ได้ไม่รู้ว่ามีสมาชิกครบเท่านู้นเท่านี้หรือเปล่ามีคนติดตามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเอาเป็นว่าประมาณนี้สำหรับเรื่องของการ reward ทุกวัน แล้วก็ สำหรับการโพสต์เนี่ยอย่างที่ผมบอกที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับว่า post and earn นะก็คือโพสต์เสร็จแล้วเราก็สามารถรับรายได้ได้แล้วมีอีกช่องทางนึงนะครับก็คือเรื่องของการ รับเหรียญของเขาโดยตรง เหรียญของเขาโดยตรงเนี่ยดูเหมือนว่า มันก็จะได้อีกต่างหากอีกเหมือนกันก็คล้ายๆกับที่ผมบอกนะครับก็คือทำกิจกรรมอะไรเขาก็จะให้เหรียญเรามา แม้กระทั่งเรากดโหวตให้เพื่อนมันก็จะได้รับเหรียญตอบแทนมาเหมือนกันอันนี้นะครับอันนี้ก็คือ wallet ในแพลตฟอร์มของเขานะครับมันก็จะบอกผมว่าตอนนี้ผมมีเหรียญของ AFIT เนี่ย อ่านง่ายๆว่า AFIT แล้วกันนะครับ AFIT เนี่ย90เหรียญเมื่อวานผมมีอยู่38เหรียญนะครับ โอเค ตัดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปลงใน TikTok ไว้ด้วยพอดีมัน9นาทีแล้วเดี๋ยวจะ10นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าต่อในช่วงของ Wallet นะครับว่ารายได้ผมมาจากทางไหนได้บ้างนะครับ โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ติดตามคลิปต่อไปแล้วกัน